โเวทเวทเวทในโดอินทีอินทอินวันอันนีอันนโอเคแบ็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 แบ็แบ็คเซเวเซเวเซเวเซวเซวเซเวรังระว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 ังมัดดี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 มัดมัดสวย ลงสวีทมาสวีทสวีทสวทสวทแอนสวีทสวทแอนสวีทสวีทแอนสวีทสวทแอนสวีทลูกโอเวออดอวอนัิทอินทีอินทูอินวันอันมีมีมีแบแบแบนะนคำคำสวทคำสวทสวีทสวทสวทสวีทสวทสวทสวทอ่าอ่านัดเวนนัดเวนนัดเวทไม่รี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 ไม่ีไม่รีใช่ใ่ใช่ใช่ไม่รีไม่รีรรอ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 จ็วิเวิเวิเวิ มันรอรอขึ้นมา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 ลูกอันี้ลกอัี้ลูกนี้อินซีอินทุอินวันโอ้มายืมายืนมารอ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 มาคีดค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 ิคดคิดคดสวยสวยสวยสวิตมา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 สวิตสวิตสวิตสวินแคปฟูแคปูแดงเกตสวิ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 สวิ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 นสวิสวิสวิต สวิดมาสวิดมาบอกบอกบอกลูกบอนมีลูกบอนมีลูกอลมีลูกอนมีลูกอลมีลูกอนมีเขาต้องมีอินีอินทูอินวันเขาต้าต้งเข้เข้าต้งสวยสสวยสวยสวสวยสสเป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 นอินมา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 เคียเคียเคเคียเคียเคเคียเคียเค Takk for samtalen.